สวัสดีนะคะก็คือเมื่อกี้เนาะนั่งดูคลิปที่ว่าน้องนักศึกษา4คนใช่ไหม เต้นกันอยู่ในห้างสรรพสินค้าดังเนาะในห้องน้ำใช่ไหม ตรงนี้คือ ยอมรับนะว่าดู เราก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะพอเข้าไปดูแล้วสิ่งที่ได้ที่คิดออกมาก็ อยากจะฝากถึงน้องๆเนาะที่ติดตามพี่อยู่แล้วกัน ในฐานะพี่เตือนน้องเนาะอย่างน้อยพี่ก็เคยมีประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาแล้วอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดีมากดีที่สุดในโลกแต่พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้เนาะ ก็ฝากน้องไว้แล้วกันว่าการทำอย่างนี้นะหนึ่งเราเป็นผู้หญิงนะคะถ้าเกิดเราไม่เห็นค่าของตัวเองนะคะจะไม่มีใครเห็นค่าของเรานะเห็นพี่เป็นอย่างนี้นะพี่มีสามีที่เขาต้องมาตบมาแต่งเสียเงินเสียทองนะคะ อย่างที่สองนะคะ หนูเป็นนักศึกษาหน้าที่ของหนูคืออะไรคือเรียนแล้วที่หนูมาเรียนนี่หนูได้หาเงินเองไหมพี่คิดว่าไม่หนูน่าจะขอคุณพ่อคุณแม่มาหรือเปล่า การที่หนูมาทำอย่างนี้เสียหายมากเลยนะคะหน้าที่ของหนูคือเรียน หนูจะทำอะไรก็ช่างพี่ไม่ว่าตรงนี้พี่ก็ไม่ได้ถือว่าพี่เป็นคนที่แบบเรียนเก่ง 100% แต่พี่เป็นคนที่สามารถรับผิดชอบตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองได้ให้อยู่ในกรอบในเขตพี่เรียนจนจบนะพี่เรียนจบพี่ทำหน้าที่ของพี่แต่ว่าหนู พี่ไม่รู้จริงๆนะว่าคิดอะไรอยู่คือมาทำอย่างนี้ไม่เห็นค่าของตัวเองไม่พอยังไม่เรียนหนังสือ หนูอาจจะเรียนก็ได้พี่ไม่ได้ว่าหนูไม่เรียนนะแต่ว่าการที่หนูมาทำอย่างเงี้ยหนึ่งหนูไม่ให้เกียรติสถาบันเนาะอย่างที่สองก็คือหนูไม่ให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่ของตัวเอง พี่เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนเลี้ยงลูกมาด้วยความรักค่ะถ้าไม่รักนะไม่เลี้ยงลูกมาจนโตใหญ่ขนาดนี้หรอกแล้วการที่มาทำแบบนี้นะพี่รู้สึกว่าเป็นการหนึ่งไม่ให้เกียรติสถาบันตัวเองมากๆสองแล้วก็เป็นการไม่ให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองเลยที่อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูมาจนโตใหญ่นะฝากไปคิดด้วยคือ เป็นผู้หญิงนะคะ เราเป็นผู้หญิงยังไงผู้หญิงก็คือผู้หญิงถึงแม้จะสิทธิ เกือบเท่าเทียมผู้ชายแล้วแต่ผู้หญิงก็คือผู้หญิงนะคะควรรักนวลสงวนตัวนะอันนี้พูดจริง ถ้าทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ให้ทำให้ตัวเองมีค่าที่สุดก็แล้วกันในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงนะออกมาเตือนกันเนาะและการทำแบบ